สวัสดีครับท่านที่กำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับผม วันนี้ครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เรานะครับอยู่กันที่นะครับเมเจอร์โบนะครับปิ่นเกล้านะครับก็เป็นลานสเก็ตนะครับพอดีวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เมเจอร์โบปิ่นเกล้านะครับเป็น วันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะมา เล่นโบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาเล่นสเก็ตนะครับอันนี้เป็นบริเวณชั้นสองนะครับ ทางที่กำลังจะขึ้นไปเล่นสเก็ตนะครับแต่พอดีผมมาก่อนเวลานะครับลานสเก็ตนี่เปิด สิบเอ็ดโมงนะครับก็เลยมาเดินชั้นสองก่อนนะครับมาเดินชมบริเวณชั้นสองก่อนอันนี้เป็นฟิตเนสนะครับอยู่บริเวณชั้นสองแล้วก็มีร้านตัดผมนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโซนของ โรงหนังนะครับที่เราเดินเข้าไปดูช่วงแรกนะครับก็เลยมาเดินเก็บภาพให้เพื่อนๆดูก่อนก่อนที่เราจะขึ้นไป บริเวณชั้นสามนะว่าชั้นสองตรงเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นี้มีอะไรบ้างในปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวเราจะ เดินอ้อมขึ้นไปที่ชั้น สามกันนะครับตอนนี้เราก็เดินชมไปก่อนนะครับเออจริงๆห้างนี่เปิดเพลงนะครับแต่พอดีผมไม่มั่นใจเรื่องลิขสิทธิ์ของเพลงนะครับก็เลยตัดตัดเพลงออกซะดีกว่านะครับก็ฟังผมบรรยายไปก็แล้วกันนะครับก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับก็ เดี๋ยวเรานะครับเดินดูรอบๆนะครับว่าชั้นสองมี อะไรขายบ้างครับได้มีร้านฮอตพอตด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชั้นสามนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นไปชั้นสามนะครับเขาติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้น่าจะติดสติ๊กเกอร์ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวข้างบนนะฮะก็จะเป็นบริเวณชั้นสามอันนี้เป็นบริเวณหน้า ลาน โดมนะครับสเก็ตพลัสบริเวณชั้นสามก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับที่นี่นะครับแล้วก็ไม่ได้เขาไม่ได้สั่งให้เรามารีวิวนะครับพอดีเรา มาใช้บริการแล้วก็มารีวิวด้วยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นราคานะครับก็ตามนี้เลยครับก็ไป stop อ่านเอานะครับก็ ประมาณนี้ครับรอบสุดท้ายก็ปิดประมาณสองทุ่มกว่านะครับอันนี้เรามาแต่เช้านะ <laughs> เขายังปิดบริการอยู่นะแต่ก็เอ่อ ให้เรามาเขาเลยมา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 เซ็นชื่อเข้าตรงนี้นะครับจ่ายเงินเซ็นชื่อเข้าตรงนี้ได้ก็มีสินค้าขายในบริเวณของร้านด้วยนะครับพอดีพี่ๆเขากำลังทำความสะอาดร้านสเก็ตอยู่นะครับอันนี้ยังไม่เปิดดีเลยนะก็มีสินค้าขายมีรองเท้าสเก็ตมีอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันก่อนนะครับว่าลานสเก็ตที่นี่เป็นลักษณะยังไงครับก็มีรั้วให้นะมีรั้วมีรั้วสีดำๆปักพื้นไว้ฮะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยจะแข็งแรงนะฮะก็สามารถเดินข้างรั้วนี้ไปได้ครับอันนี้เป็นลานสเก็ตที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า one way นะครับก็คือเดินไปทางเดียวนะครับก็คือเอาด้านซ้ายติดเอาไว้กับรั้วนะครับแล้วก็เดินตรงไปอันนี้คืออุปกรณ์นะครับก็มีหมวกนะครับมีสนับ ขานะครับแล้วก็มีสนับแขนนะครับ แล้วก็มีอะไรอะกางเกงนะครับอันนี้เป็น สนับขาอยู่นะฮะ แล้วก็มีกางเกงด้วยนะฮะ ก็ ก็เป็นกางเกงกันกระแทกนะครับ พอดีกางเกงที่ซื้อมาเพิ่มนะ อันนี้เป็นกางเกงกันกระแทกก็เป็นกางเกงกันกระแทกก้นนะฮะ อะไรก็เห็นว่ามันน่าจะจำเป็น แต่ก็ยังไม่เคยล้มกระแทกก้นเหมือนกันนะ แต่ก็มีกระแทกมือไปแล้ว ซึ่งอุปกรณ์กระแทกมือนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะเราเอามือไปยันนะฮะ ก็เลยทำให้มือเราเจ็บนะฮะ แต่เราไม่ได้ล้มที่นี่นะฮะ นี่ก็จะมีบริเวณหญ้าเขียวๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหญ้านะครับ เดี๋ยว ผมตัดคลิปสั้นๆมาด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราจะเดินบริเวณหญ้าเป็นไง ก็เดี๋ยวไปดูที่ช็อตเอานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่นำมาเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครไม่ได้เอาอุปกรณ์มาก็มาเช่าได้นะครับ เป็น เขารู้สึกเขาจะมีเหมานะฮะ แต่พอดีผมเอา รองเท้ามาเองเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ชินกับรองเท้าเรา อันนี้ก็พอดี เป็นรองเท้าที่ผมเก็บไว้ในกล่องนะครับ พาไปไหนมาไหนด้วยก็พามาอย่างนี้แหละ <laughs> ก็ ก็พอเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดตากลมไว้นะฮะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กล่องไว้ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่บ้านนี่ฝุ่นเยอะมาก ถ้าไม่เก็บใส่กล่องนี้ต้องมานั่งเช็ดนะฮะ ไม่ไหวฮะ ก็เลยเก็บใส่กล่องดีกว่า เดี๋ยวเราใส่รองเท้าสเก็ตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันเลยนะครับ ก็ลานก็เป็นลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ เป็นลานสีน้ำตาลนะ อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นภาพ เอ่อ ถุงเท้านะครับ ข้อสูงนะครับ เป็นถุงเท้าข้อสูง เอ่อ ขาไม่ได้ขาวนะฮะ แต่ว่าพอดีใส่ถุงน่องกันเส้นเลือดขอด เพราะว่าเป็น เป็นเส้นเลือดขอดนะฮะ ก็เลยใส่ถุงน่องกันเส้นเลือดขอดไว้ เป็นเป็นเส้นเลือดขอดค่อนข้างเส้นจะใหญ่ประมาณเท่ากับนิ้วก้อยนะฮะ ก็เลยใส่ถุงน่องกันเส้นเลือดขอดไว้นะ หมอเขาบอกให้ใส่ไว้นะ <laughs> ก็ ก็เป็นเส้นเลือดขอดที่เกิดจากการนั่งมากนะ อันนี้เป็นลานสเก็ตนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ ผมวิ่งกันนะฮะ ก็มาวิ่งโชว์ให้ดูนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสไลด์มันเร็วๆ เราวิ่งเร็วมาเร็วๆเนี่ย ก็จะทำให้เราเบรกเข้า โค้งนะ ตรงด้านขวามือทางวิดีโอนี่จะเป็น เอ่อ เขาเรียกเป็นโค้งที่เราจะต้องเลี้ยวกลับมานะ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูทั้งลานนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราให้วิ่งให้ดูก่อนว่ามันผมวิ่งได้ประมาณไหน อันนี้ก็แค่แค่ไถๆไถๆธรรมดาไม่ได้วิ่งอะไรมากมายนะ ก็แค่ไถไปไถมาละ ถ้าเกิดว่าเรา speed มากเราก็ต้อง เอ่อ เขาเรียกมีพื้นที่เยอะกว่านี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ speed แต่วันนี้ผมก็ยังเบรกได้ไม่ค่อย เอ่อ เขาเรียกไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่นะ ก็เนี่ย ก็เล่นประมาณนี้ก็ไถๆไปอย่างเงี้ย ก็ความเร็วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เนี่ยก็ประมาณนี้ เพราะตรงนี้มันเป็น เอ่อ มุมเลี้ยวนะครับ มันเป็นมุมเลี้ยว เพราะงั้นพอเข้าปุ๊บเราก็ต้องค่อยๆชะลอนะ เพราะว่าตัวเองนี่ก็ยังเบรกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะ อาจจะแบบหลุดเฟรมมากระแทกได้นะ ก็เนี่ยครับก็ประมาณนี้ ก็วิ่งให้ดูสักรอบสองรอบนะ แล้วเดี๋ยวเราไป เอ่อ วนดูรอบ เอ่อ ลานกันนะครับ นอนวนดูลานนี่อาจจะไม่ได้เห็น เอ่อ ตัวผมนะครับ เพราะว่าต้องถือกล้องไปด้วยนะ ก็ ก็เลยถ่ายวิ่งให้ดูว่าความเร็วก็จะประมาณขนาดไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปชม เอ่อ ภาพตอนที่ผมวิ่งให้ดูสักรอบสองรอบกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมขออนุญาตหยุดพูดก่อนนะครับ ลานสเก็ตที่นี่นะครับเป็นลานสเก็ตแบบ one way นะครับก็คือเวลาเราวิ่งนะครับบนลานสเก็ตนะครับให้เราวิ่งเอาซ้ายมือเรานะครับเข้าหาเอ่อเขาเรียกว่าเสาสีดำๆแบบนี้ครับเนี่ยครับ เราก็วิ่งไปแบบเป็นเอ่อ one way ก็คือวิ่งวนไปเรื่อยๆครับตาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทวนเข็มนาฬิกานะทวนเข็มนาฬิกาก็วิ่งวนไปนะฮะก็เดี๋ยวเราไปวิ่งดูกันนะครับว่าเอ่อลานสเก็ตนี้กว้างขนาดไหนครับเดี๋ยวเราเริ่มจากจุดนี้นะครับแล้วก็วิ่งไถไปดูครับอันนี้เอ่อผมถือกล้องไปด้วยแล้วก็ถ่ายสเก็ตไปด้วยนะครับก็ ให้ดูว่าภาพในบริเวณลานสเก็ตนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็มีกระจกให้เราดูด้วยนะครับว่าเวลาเราเอ่อเขาเรียกวิ่งผ่านมาเนี่ยเราได้ดูลักษณะการ วิ่งของตัวเองว่าลักษณะการวิ่งของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็มีบริเวณที่ติดกับถนนนะครับอย่าหลุดออกไปนะ มันจะคนจะชนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นะก็พยายามชะลอชะลอเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวสเก็ตนะครับเป็นแนวกระจกนะครับให้ดูนะครับ ก็จะมีกระจกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในลานนี้ครับก็จะมีกระจกแล้วก็ เขาเรียกมีเบาะนะครับคอย safe พอสมควรนะครับส่วนบางคนนะครับก็จะมาสไลด์กันวิ่งจากตรงนี้ไปสไลด์ตรงจุดที่เป็นกระจกด้านหน้าเราข้างหน้าตรงนี้ครับก็จะมีคนมาวิ่งสไลด์กันช่วงวันเสาร์นะวันนี้วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็อาจจะยังไม่มีคนมาเยอะนะฮะไม่ใช่วันหยุด <laughs> เป็นวันธรรมดานะเป็นวันธรรมดาช่วงที่ผมไปวิ่งก็จะจะประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเยอะนะก็ลานก็เลยเป็นของเรานะก็ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะถ้าเกิดเรามาเช้าหน่อยแล้วก็มาวันที่เรียกว่าไม่ค่อยมีใครมานะก็จะ ก็อาจจะต้องเอ่อเขาเรียกอาจจะได้ซ้อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ เราจะมาวิ่งข้างนอกบริเวณเอ่อไม่ต้องไปวิ่งใกล้กับเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปวิ่งใกล้กับเสาก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะวิ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เก่งก็วิ่งใกล้ๆเสาไว้อะมันจะได้มีเสาดับคอยช่วยเกาะเราฮะแล้วก็วิ่งได้ทั่วลานนะเพราะว่า เอ่อเขาเรียกยังไม่ค่อยมีคนมานะก็ถ้าก็มีคนมาแล้วก็ต้องคอยระวังไว้ด้วยนะฮะก็อาจจะมีการชนกันนะการวิ่งย้อนกลับอย่างนี้ไม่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 สมควรนะแต่พอดีเอ่อเดี๋ยวจะมาทำท่าไอ้นี่ให้ดูฮะทำท่าลุกให้ดูนะปกติเนี่ยเอ่อ มันจะมีท่าลุกสองแบบนะครับก็คือท่านั่งนั่งอยู่กับเก้าอี้แล้วก็ลุกนะอย่างวันนั้นที่เขาบอกว่าให้เราจับเข่าแบบนี้ใช่ไหมจับเข่าจับเข่าแล้วก็ลุกไปเลยฮะเอ่อมันมีวิธีหนึ่งนะผมคิดของผมเองนะก็คือจับเก้าอี้อย่างเงี้ยจับปุ๊บแล้วก็ยกก้นขึ้นแล้วก็ไปเลยอย่างงี้น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่านะฮะก็ลองไปเป็นเขาเรียกเป็นเป็นอีก choice นึงฮะแล้วก็มีอีกวิธีนึงฮะก็คือในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ไม่มีเก้าอี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเก้าอี้เราจะลุกยังไงนะพอดี อีกท่าหนึ่งนะฮะอีกท่าหนึ่งก็เป็นท่าที่ลุกจากพื้นนะอันนี้ท่าที่ลุกจากพื้นเนี่ยมันได้มาตอนที่เรียกว่า วันที่ผมไปซื้อสเก็ตวันนั้นนะฮะพอดีผมล้มอยู่ในร้านเขานะแล้วพี่เขาสอนเขาสอนมาให้นะเดี๋ยวเรามาสอนต่อนะฮะเขาก็บอกว่าสมมติว่าเราล้มไปแล้วใช่ไหมฮะก็คือให้เราเอาเข่ายันสองข้างนะแล้วก็เอาข้างที่เราถนัดเนี่ยตั้งขึ้นแล้วก็ยึดแล้วก็ยกไปเลยอย่างนี้ฮะ นะ ทำให้ดูนะฮะว่าประมาณนี้นะก็ก็ใช้ใช้วิธีนี้ช่วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกอีกอีกด้านนึงครับเป็นด้านหลังฮะก็คือเอาเข่ายันอย่างนี้ฮะเอาเข่าปุ๊บตอนนั้นล้มใช่ไหมฮะล้มปุ๊บอย่างนี้ฮะเอาเข่าขวาขึ้นก่อนข้างที่เราถนัดตั้งไว้แล้วก็ยกแล้วก็ขึ้นฮะอย่างนี้ฮะ ก็เกิดว่าเอ่อคนที่ยังไม่ถนัดอาจจะขึ้นยากกว่านะ <laughs> ลานค่อนข้างที่จะลื่นนะฮะลานค่อนข้างที่จะลื่นแต่ผมว่ายิ่งลื่นก็ยิ่งสนุกนะฮะ <laughs> ก็ก็ไม่รู้นะผมวิ่งข้างนอกแล้วผมรู้สึกว่าผมมาวิ่งในลานผม สนุกกว่านะแต่ข้างนอกนี่คือต้องใช้แรงเยอะแล้วก็ต้องระวังพวกเขาเรียกอะไร รอยต่อของหินนะฮะก็จะกึกกักกึกกักเวลาวิ่งก็อาจจะต้องใช้แรงเยอะนะแต่ก็อย่างที่เอ่อ อาจารย์วันแรกที่เขาสอนก็คือเล่นข้างนอกอาจจะเป็นไวกว่าด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ต้องรอลอง ชมลองเล่นกันเองดูนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามา วิ่งให้ดูนะครับว่าประมาณไหน <laughs> นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ขออนุญาตจบคลิปจนตอนนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ